สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิถั่วแดงกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำวุ้นถั่วแดงกันก่อนนะคะ เราใช้หางกะทิอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นนะคะอยู่ที่ สาม ช้อนชา พักทิ้งไว้ค่ะประมาณ สิบ นาทีนะคะ และอีกส่วนคือวุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทิอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงวุ้นนะคะอยู่ที่ สาม ช้อนชา เสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำวุ้นถั่วแดงกันก่อนนะคะ แล้วก็นำวุ้นถั่วแดงค่ะมาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ เมื่อผงวุ้นนะคะละลายดีแล้วจนไม่เป็นเม็ดทรายแล้วค่ะ เราก็จะใส่ถั่วแดงนะคะ เป็นถั่วแดงที่ต้มแล้วก็บดละเอียดแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ถั่วแดงเราก็จะหาซื้อได้นะคะ ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าจะต้มเองแล้วก็นำมาบดก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้ถั่วแดงนะคะ เข้ากันกับตัวน้ำกะทิค่ะ พอเราคนถั่วแดงกับน้ำกะทิเข้ากันได้ดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำวุ้นถั่วแดงของเราค่ะ มาเทใส่ถาดหรือว่าใส่พิมพ์ต่างๆของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ นำวุ้นกะทิค่ะมาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดนะคะ เราใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ พอผงวุ้นของเรานะคะ ละลายดีจนไม่เป็นเม็ดทรายแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เกลือป่นเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ละลายให้หมดค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นถั่วแดงของเราก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปที่ผิวของตัววุ้นถั่วแดงของเราค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเราเทวุ้นกะทิลงไป มันจะทำให้ชั้นของเรานะคะ ติดกันได้ดีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทวุ้นกะทินะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เทให้ทั่วๆถาดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นของเราก็เซตตัวแล้วนะคะ อันนี้นะคะแอดก็ตัดเป็นชิ้นๆไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูเนื้อวุ้นถั่วแดงของเรานะคะ หน้าตาวุ้นกะทิถั่วแดงของเราก็จะประมาณนี้ ชั้นของเรานะคะมันก็จะไม่แยกออกจากกันค่ะ แล้วก็ติดแน่นมากๆเลยนะคะ ตัววุ้นของเราก็จะไม่แข็งมากจนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิถั่วแดงของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติค่ะ หอมหวานมันค่ะ ตัดเค็มเล็กน้อยเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ